ปล่อยฉัน ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ อย่า อย่าทำแบบนี้กับฉัน พวกนายไม่มีสิทธิ์ เอาชักโครกมาขังฉันไว้แบบนี้
เป็นไงล่ะความรู้สึกที่ต้องอยู่ในชักโครกตลอดกาล สมน้ำหน้ากะลาหัวจอเออ
แล้ว เราจะเอายังไง กับพวกมันต่อไปล่ะเพื่อนฮะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวฉันจะให้ลูกๆของฉันค่อยๆลิ้มรส ของเจ้าคาเมล่าตัวนั้นเอง เอาล่ะลูกๆที่รัก ได้เวลาหม่ำอาหารเช้าแล้วลูก พร้อมนะลูกนะ พ่อจ๋าหนูหิวนะก็หิวเหมือนกันเนอะ หายน่าอร่อยจังขอฉันด้วยได้เปล่า
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เอาล่ะลูกเขมือบมาเลย
เดี๋ยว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 ฉันไม่มีวันให้พวกนายลิ้มลองรสชาติของฉันหรอก อีกไม่นาน สุดที่รักของฉันจะต้องมาช่วย
ดูกางเกงในดิก็ขาดแล้วนะ
อย่านะอย่าอย่านะอ้าอ้าเอ้ยอ้า
กินเลยลูกกินเลยกินเลย แซ่บอีหลี เราต้องรีบช่วยเพื่อนของเรา อ๋อมีเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมนายพี่เพื่อนเยอะขนาดนี้พ่อครับเอาไงดี ไม่ต้องห่วงลูก ค่อยๆกินทีละตัว พ่อครับ
เจ้าพวกกระจอก เฮ้ย ดูเหมือนว่าเพื่อนของเรา จะตุยไปแล้ว เอาไงดีอะ ดูเหมือนเขาจะติดเชื้อด้วยนะ
ฉันว่าเรารีบโทรแจ้งศรีภรรยาเขาก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วอะอะ เออเออนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตัวฉันน่ะ เฮ้ยโถส้วมหายไปแล้ว
มันยังไม่จบเท่านี้หรอกเพื่อน เพราะว่านายติดเชื้อแล้ว
เชื้ออะไรของนาย บ้าไปแล้วเฮ้ยเจ้าพวกบ้าเฮ้ยนี่นะนี่นะ
ว้าวที่รักในที่สุดคุณก็ปลอดภัย
ใช่แล้วที่รัก คุณมาช่วยผมช้ามากเลยนะ
ฉันรู้ว่าคุณช่วยตัวเองได้แต่เดี๋ยวก่อนคุณติดเชื้อนี่นา
เชื้ออะไรผมไม่ได้ติดเชื้อนะ
ไม่ติดบ้าอะไรดูท้องคุณดิ